อันร่มฟ้ากว้างไกล ใหญ่อัก โค อันร่มโพร่มใส ว่าใหญ่ ยิ่ง อันร่มไม้ยังมีลม ไม่ร่มจริง ร่มทุกสิ่งไม่ร่มกว่า ร่มพระบาง รมี องค์รอหนึ่งสร้างกรุงบำรุงรัฐ เป็นกษัตริย์ปฐมวงศ์ดำรงศรี องค์รอสองสร้างสรรค์วรรณคดีองค์รอสามรอสี่ทรงปรีชา องค์รอห้าพระปิยะ มหาราชได้เลิกทาสคืนไทยไรปัญหา พระบารมีพระองค์นั้นสุดพันนา จากรอห้าถึงรอหก ยกกวีเกิดศิลปินในแผ่นดินพระธีรราชมีนักปราชญ์เลิศล้ำนำวิธีภารกิจพระมงกุฎเกล้าเจ้าแห่งกวีเมื่อได้มีรอเจ็ดเปลี่ยนเหตุการณ์พระอาทัยจอมราชะสละให้อธิปไตยตั้งต่อเริ่มก่อสร้างรัฐธรรมนูญที่พระองค์ทรงประทานมีรัฐบาลทำหน้าที่มีกระทรวง องค์รอแปดเชื้อพระวงศ์ดำรงราชประมุขชาติสูงเด่นเป็นในหลวงในหลวงอนันต์ขวัญใจ ไทยทั้งปวงถึงพ่อหลวงรอเก้าของชาวประชาเหมือนยอดเพชรเม็ดพราวเก้ามงกุฎ เหมือนดาวผุดเก้าดาวพราวเวหาเป็นกษัตริย์ยอดกษัตริย์นักพัฒนาชาวประชามีความสุขทุกถิ่นไทยขอราชวงศ์จักรี อยู่ดียิ่งขอทุกสิ่งปรากฏความสดใส องค์รอสิบคลองราชชาวศรีวิไล ขอทรงชัยจอมราชะ ทรงพระ เจริญ